คือเรื่องการเตรียมการประชุมผอเขตพื้นที่การศึกษาประจำเดือนนี้ นะครับ ซึ่งเราจะประชุมในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะครับ เป็นการประชุมรูปแบบ แบบใหม่ก็คือประชุมเชิงรุก โดยปกติเวลาผมประชุมผอเขตนี่เราประชุมอยู่ส่วนกลางและผอเขตประชุมอยู่ที่เขต แต่ครั้งนี้เราจะเปลี่ยนให้ผอเขต ทุกเขตเนี่ยเลือกโรงเรียนที่ขับเคลื่อนนโยบายได้ดีที่สุด แล้วให้ผอเขตไปประจำอยู่ที่โรงเรียนนั้นเพื่อนำเสนอว่า ในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยท่านขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวง ได้เป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็ให้รายงานมาให้เขตอื่นๆได้รับทราบ ก็คือจะฝึกผอเขตให้เป็นเสมือนนักข่าว ให้รายงานกับผลการขับเคลื่อนที่โรงเรียนเลย เช่นการขับเคลื่อนพิซซ่าทำอย่างไร การขับเคลื่อนสุขาดีมีความสุขทำอย่างไร การแก้หนี้ครูทำอย่างไร นะครับ การย้ายครูทำอย่างไร เรื่องทุกเรื่องที่เป็นนโยบายเรียนดีมีความสุข ผอเขตทุกคนจะต้องรายงานได้ รายงานเป็น และรายงานจากสถานที่จริงนะครับ นี่คือการประชุมผอเขตในวันที่ ยี่สิบแปด นี้เราจะปรับรูปโฉมการประชุมเป็นแบบนี้